สวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้พบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานก็นะครับมื้อนี้พาพี่พี่น้องนะครับมาสำรวจอัปเดตราคาวัวควายนะครับอยู่ที่ตลาดบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับตรงกับเช้าวันพุธที่ 22 พฤศจิกายน พศ 2566 นะครับพี่น้อง
ขอความร่วมมือเจ้าของรถมิตซูสี
ช่วงนี้ก็พี่น้องก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะครับพี่น้องหางัวหาควายไปเลี้ยงครับช่วงนี้ราคาพอซื้อพอต่อครับ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นหน้าที่ทองนะครับสำหรับคนที่มีความตั้งใจอยากจะซื้องัวไปเลี้ยงนะครับ ผู้ใดฝากเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเท้าเงาะผู้หากินหมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับสร้างคลิปดีต่อพี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ บ่เสียเวลาครับพี่น้องไปสำรวจอัปเดตราคางัวควายกันเลยครับ พี่น้องย่างมาเรื่อยๆ เปรียบเทียบราคางัวผู้พี่น้องสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
นี่เอาเร็ว
มาแต่ไสพ่อ
ครับ
มาแต่จังหวัดใดร้อยเอ็ดบ่
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด LA มื้อนี้ได้สายขุนมาติ
ครับผม
งัวผู้ครับพี่น้องเอาเปรียบเทียบงัวผู้ในคอกเขานะครับ ตัวนี้ห้องเท่าไหร่ครับนี่
ห้องตัวละ14,000ครับ
ตัวละ 14,000 บาทโอ้พี่น้องงัวสายผู้สายขุน โอ้พ่อเลี้ยงนี่เนาะครับเนาะช่วงนี้เนาะ <laughs> พ่อเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องตัวละ 14,000 อันนี้แม่นบ่ครับนี่
อันนั้น ของเจ้าอื่นครับ
ของเจ้าอื่นเนาะ สองตัวนี้เนาะตัวละ 14,000อ๋อนี่อันนี้ของเจ้าอื่นแต่ว่าเพิ่นห้อง
12,000เพิ่นห้อง
12,000 ครับพี่น้องเอางัวผู้นะครับเปรียบเทียบราคางัวผู้ในคอกเขานะครับพี่น้องนี่อันนี้งัว ของพ่อเพิ่นได้มาสองตัวตัวละ 14,000 ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ
12มีสองตัวเด้ครับ
ครับ
มีเบอร์พี่ฝากเบอร์พี่น้องบ่ครับ
088
088
066
066
8907
8907
ครับ
พ่อหยังครับ ห้อย
เต้เต้ครับ
เต้ร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ
สวัสดีครับผมโชคมานครับ โซนนั้นก็จะเป็นโซนควายนะครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้รู้สึกสิบางตางหน่อยเนาะ พี่น้องเกี่ยวข้าว <laughs> นายฮ้อยบ่ทันมาครับพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่าหลายนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างมาสำรวจมาเรื่อยๆ สวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่สวัสดีครับผมมาจากทางไหนครับนี่ สามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะอันนี้แม่ลูกผู้หรือลูกแม่นี่
โคมนั้นลูกแม่ค่ะโคมนี้ลูก
อ๋อโคมนี่แม่ลูกแม่เนาะเดี๋ยวทางนี้ย้อนแสงครับ แม่สูงประมาณ150ครับเป็นแม่เขางอบ โคมนี้นะครับ โคมนี้ห้องเท่าไหร่ครับนี่ 30,000 กว่าโอ้แม่ลูกลูกแม่ครับห้อง 30,000 กว่า ตัวใหญ่นะครับแม่สูงประมาณ150ทางนี้ นี่ลูกสาวครับ ห้อง 30,000 กว่าอันนี้แม่ลูกผู้ห้องเท่าไหร่นี่
แม่นี่ลูกนี่ห้องเศร้าเศร้ากลัวค่ะ
20กว่าแม่ลูกผู้ห้อง20กว่าแม่ลูกแม่ห้อง3กว่าโอ้ราคาพอซื้อแห้งเนาะสำหรับผู้ใดอยากซื้องัวไปเลี้ยงช่วงนี้ครับพี่น้องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วหางัวไปเลี้ยงครับ มีเบอร์ฝากพี่น้องบ่ครับผม
มีอยู่ค่ะ 0933ค่ะ
เบอร์ใดเนาะครับ 0933
4940
4940
86
86ของห้อยหยังครับ
ของห้อยตุ๊กตา
ห้อยตุ๊กตาเนาะจากจังหวัดร้อยเอ็ดขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องสำรวจไปเรื่อยๆ โอ้เห็นงัวผู้โตหล่อๆครับพี่น้องแดงๆโอ้หล่อเลยครับพี่น้องสำหรับผู้ใดอยากได้เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ อ่ะตัวนี้มาแต่ไสเนาะครับงัวผู้นี่
กาฬสินธุ์ครับ
แดงแดงๆนี่คือแดงดีครับแต่ อ่ะลูกไผล่ะครับตัวนี้
KF72ครับ
KF72 สีประดูเนาะโอ้พี่น้องผู้ใดมองหาพอพันธุ์พอคุ้มฝูงจักอายุเท่าไหร่ล่ะครับ
11 เดือนครับ
11 เดือน สูงประมาณ140ได้ไป แต่ว่าแข้งขาใหญ่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวถ่าย อ่ะ ลำตัวยาวแดงดีครับนี่ อ่ะสูงประมาณ140หนาเลยครับพี่น้องถ่ายหนาตึบเลย ตัวนี้ห้องไว้จักบาทครับ
33ครับ
33,000 บาท แดงดี โอ้แดงแดงอีหลีครับพี่น้องตัวนี้ แดงเข้มเลย ห้องไว้อยู่33,000 บาท ต่อได้บ่ครับต่อได้อยู่บ่
ต่อรองอะไรอยู่ครับ
ต่อรองเลยเนาะมาจากกาฬสินธุ์ครับพี่น้องแดงดีสูง140ครับ ผู้ใดมองหา อายุแค่11 เดือน ฝากเบอร์พี่น้องได้ครับพ่อ
090ครับ
090
8286ครับ
8286
545ครับ
545เนาะ
ครับ
ของห้อยหยังครับ
เสกครับ
ห้อยเสกเนาะจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเพิ่นว่าลูก KF72 แดงๆครับนี่ เอาขอบคุณหลายๆครับจะโชคมานครับสวัสดีครับ อ่ะโซนนี้ก็เป็นสาวน้อยนะครับ โอ้ของไผเนาะนี่ <laughs> หลายเด้อครับพี่น้องมื้อนี้นี่สาวน้อยหนังหนาดี หาหม่องเข้าบ่ได้ครับพี่น้องเพิ่นกำลังต่อกำลังซื้อขายกัน แม่เฒ่าโบสครับ มีทุกสายครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับได้บางโตพ่อมื้อนี้
ได้มาหลายตัวอยู่ดิครับสอง
เต้ <laughs> โอ้แม่ลูกตินี่
อันนี้แม่ลูก ครับ62,000
แม่ท้องบ่
ท้อง5 เดือนแล้ว
แม่ก็ท้อง5 เดือนแม่เฒ่าโบสครับสูงประมาณ150บวกๆลูกสาวไผครับตัวนี้
ลูกอันนั้นลูก พริกแดง
ลูกพริกแดงเนาะ แม่ท้องอีก5 เดือน
พริกแดง
<laughs> แม่ท้องอีก5 เดือนท้องกับไผครับตัวนี้
ซุปเปอร์แมนครับ
ซุปเปอร์แมน5 เดือนแม่สูง150ตัวนี้ลูกสาวพริกแดง
แมน
โคมนี่เปิดไว้อยู่
62,000ครับ
62,000 บาทซื้อ2ได้3เนาะ
ครับ คือสองเลยสาม
เอาเฉลี่ยแล้วก็ถึงตัวละ20,000น้อยๆ
ครับ20,000 กว่าเนี่ย
<laughs> 20,000กว่าแต่ว่าคิดว่าสิรอด6ได้อยู่ดอกพี่น้องอ่ะซื้อ2ได้3ครับ62,000ตัวใดอีกครับพ่อ
นี่ตัวหนึ่ง
สาวน้อยติ
สาวหน่อย
ตัวนี้บ่แม่นบ่เออนี่ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้คู่นี่
โอ้นี่
30,000ครับ
30,000
แมน คู่นี่ 30,000
ถึ กตัวละ15,000ติ
แม่น
อ๋อพี่น้องสาวน้อยตัวละ
ถือครับว่า
โอ้พี่น้อง
สาวหน่อย
ราคาพอซื้อพอต่อเลยครับพี่น้องนี่
สองตัว 30,000
สองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้30,000 บาทครับถึกตัวละ15,000เอาราคาพอซื้อแห้ง
ครับ
หรือพี่น้องมาคมใหญ่
ครับนี่ก็ได้
เอาทีเดียวจบ จบเลย
ซื้อ
<laughs> ซื้อสองได้สาม
โอ่งในน้ำพร้อมเขา ซื้อเฮียนในซ่านซื้อโอ่งในน้ำก็เอาครับ
62,000 <laughs> ซื้อโอ่งได้น้ำซื้อเฮียนได้ซ่าน
แม่น
แม่นพี่น้องลูกสาวนี่130บวกๆเลยนะครับพี่น้องสูงใหญ่ แม่ก็ท้องอีก5 เดือนเอาฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อ
08 547
ครับผม ครับผม
573 14ครับ
ครับผมของพ่อ
มอมาสระอี
มอมาสระอีห้อยท่อง
ครับผม
พ่อมี
ครับ
101 LE
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผู้ชมมานครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผม
สวัสดีครับผม หาซื้องัวไปเลี้ยงบ่ครับ <laughs> มาจากทางไหนน้อนี่
อยู่ใกล้ๆเฮานี่ล่ะบ้านตูมนี่ล่ะ
เต้ <laughs> เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาให้พี่น้องนี่
16,000ตัวนั้น14,000
นี่สาวน้อยยกคู่30,000 บาท
30,000
เออที่ไทยเมื่อกี้แล้วพี่น้องพี่น้องสนใจหางัวน้อยไปเลี้ยง
รถให้29,000
เอายกคู่29,000อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องสำรวจไปเรื่อยๆพวกนายห้างก็มาหลายนะครับพี่น้องอ่ะพอ เดี๋ยวหาของถือพี่น้องอีกโตกัน แวะไปชม หาพ่ออเนก อ่ะพ่ออเนกสวัสดีครับผมพ่ออเนกรักภักดีฟาร์มได้มั่งตัวพ่อวันนี้
ครับผม ได้มาแม่นเบิดแล้วครับหกเจ็ดตัวอยู่นี่
แมนเบิร์ดครับสาวน้อยชุดสาวน้อยชุดตั้งฟาร์มเลย
ครับผม
เอาแม่ง
อันนี้23ครับ
23,000
ครับผม
สูงยาวเขาดี
ครับลูกซีไว้
ลูกซีวายครับพี่น้องสูง140ปุ่นละตัวนี้23,000ตัวนี้ว่า มึงนี่
23,000ตัวนั้น17,000ครับผม
ตัวนี้17,000 17,000 บาท งัวสาวครับ
เราก็นี่
โอ้ตัวนี้หนาครับนะพ่อตัวนี้ห้องเท่าไหร่นี่
ตัวนี้14,000ครับ
ตัวนี้14,000หาของถือพี่น้องกัน14,000ครับสูงประมาณ130บวกๆตัวนี้นะพ่อ
14,000ครับเนี่ยหนัง
14,000 คือกันตัวนี้หนาเนาะ
14,000ตัวนั้น13,000
ตัวนี้ 13,000ตัวใหญ่เนี่ย
ครับ บอกครับวันนี้13,000ขายได้ครับ
13,000ก็ขายได้
ครับ 13,000 13,000
อ๋อ ครับตัวใหญ่แม่นบ่พ่อ
ไหนครับ
ของเพิ่นเตะพุ่น
บ่แมนครับ
อ๋อแม่นเนาะ
บ่แมนแต่ตัว23หัน
13,000 13,000 14,000
14,000
เท่าโบสหนังหนา
อันนั้น15,000ครับ
อันนี้15,000เอาสำหรับคนงบบ่หลายครับอยากได้งัวสาวไปเลี้ยง
ครับผม คู่นี้
เอามีคู่
ขายเอาเป็นคู่น่ะตัวละ13,000ครับนี่
ถ้าคู่นี่กับตัวนี้
26 เนี่ยครับนี่ครับตัวนี้
ตัวละ13,000
ครับ
เอาพี่น้องเอาพ่อซื้อพ่อต่อ
26,000ครับ ครับผม
ต่อได้อีกบ่พ่อ <laughs> ต่อได้เนาะมีรถส่งอยู่เนาะ
ต่อได้อีกครับ ครับผมมีรถ
เอาพ่อนี่ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
086
086
8555
8555
328
328 พ่อเด็กรักภักดีฟาร์ม
ครับผม ครับครับผมครับเขามาเบิ่งครับครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเข้ามาชมบรรยากาศงัวงามครับงัวงามตลาดบ้านหัน ใต้ห่มซ้ำสาครับพี่น้อง <laughs> นี่ก็หลายโตหลายโคมเลยนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องอัปเดตราคาวัวงามโอ้นี่แม่นี่พี่น้องลูกตัวนี้แม่คักแต่ เอา ลูกแดง หนาตึบเลยครับพี่น้องนี่แม่หัวโลนพร้อม ของไผน้อตัวนี้ บ่รู้ว่าเจ้าของมันอยู่ไสเด้อครับพี่น้อง <laughs> เจ้าของมันอยู่นำมื้อนี้ล่ะ หอยปีสวัสดีครับผม ได้มาโตมื้อนี้
ได้มาแม่ลูกครับ
ได้มาแม่ลูกติ
นั่น
ลูกไผตัวนี้
ลูกไอ้รูดเวลครับ
เรดเวลพ่อนอกติ
แมน
โอ้เรดเดเวลบ่ อ่ะพี่น้องเนี่ย
รูดเวล
เรดเวลติจักเดือนแล้วตัวนี้
ครับ บ่ได้เบิ่งในใบมันถือว่า 8-9 เดือนอยู่บ่ครับ8 เดือนแม่นมัน8 เดือนครับ8 เดือนอยู่
เต้มัน ประมาณ 8-9 เดือนเนาะแม่ F โอ้เป็น F3 เหรอตัวนี้
F3 ครับ
เป็น F3 มีใบเพชรบ่
ครบ
ครบเนาะโอ
ครับเอกสารค้รบแม่ F2
แม่ F2 ลูก F3 ครับพี่น้อง ลูกได้
แม่ท้องได้4 เดือนเหรอ
8แม่ท้องอีก4 เดือน
ครับ
แม่สูงว่า150นะครับอันนี้น่าจะเป็นลูกแรกหรือลูก2ครับเนี่ย
ลูกแรกครับ
เอาพี่น้องงัวเกรด ประกวดเลยครับเกรดนี่พี่น้อง F3 นะครับตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวหนาตึบเลย แม่ก็ท้องอีก4 เดือน
แม่นครับ
ท้องกับไผครับตัวนี้
ท้องกับ KF3
ท้องกับ KF31 เบิ้งถ่ายลูกครับลูกประมาณ8 เดือนแม่ท้องอีก3 เดือน เอาราคาห้องเท่าใดบัดนี้
เปิดไว้12,900เพื่อต่อ
129,000 บาท
แม่น
อันนี้คือซื้อเฮียนได้ซ่าเนาะ
ครับ
ซื้อ2ใน 3 ครับพี่น้อง
คือ 2ได้ 3เลย
แม่สูง150นะครับไซส์ใหญ่ๆเลย
ว่าน 148ถึง150
โอ้ ตะกี้แต่แม่ท้องกระแสนนะครับ <laughs> อันนี้ซื้อ2ใน3ครับพี่น้อง 129,000 บาท ลูกF3 เอาไปพัฒนาเป็นเลือดลอยไว้ครับ
สมเงินครับแมนไปกลายเป็นเดือนลอยได้
ก็ เนาะ ตัวนี้นะพี่น้องเอาตัวนี้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์กลายเป็นเลือดลอยได้เลยครับตัวนี้พอมัน F3 มีใบเพชร 129,000 บาทอ๋อหัวงามสุดยอดเลย พ่อเพิ่นกำลังมาเบิ่งอยู่ <laughs> พี่หาง
บ่มีตำหนิ บ่มีตำหนิ
พ่ออยากได้บ่วะต่อเอา <laughs> เอาฝากเบอร์เลยพ่อพี่มี
061
061
661
661
2875ครับ
2875หอยปีสุวรรณภูมิ พี่น้องนี่ ซื้อ2ได้3ซื้อเฮียนได้ซ่านครับพี่น้อง
แม่น
ได้มาคมเดียว
แม่นครับนี่
โอ้ของแท้อีดีพี่น้อง อ่ะพาพี่น้องมาสำรวจเรื่อยๆ เอาพ่อดวนสวัสดีครับพ่อดวนมีตัวบ่พ่อมื้อนี้
นั่นล่ะแต่แม่ลูกขายอัญญาอัญญาไปนั่นงามๆมันงามๆมัน
โอ้ เพิ่นจูงไปแล้วติขายแล้วติ
ครับผมครับผม
ขายแล้ว
ครับ
โอ้ขอบคุณพ่อขอบคุณครับ เอาหางัวผัวพี่น้องเบิ่งเห็นโตงามๆโตหล่อๆพี่น้อง โอ้นี่ของไผน้อนี่ตัวนี้ เต้โอ้มื้อนี้คือเปลี่ยนสไตล์น้อ ห้อยทองมีมื้อนี้จัดของใหญ่เลยพี่น้องผู้ใดมองหาพอพันธุ์แดงๆลูกไผล่ะนี่ เพิ่นว่าลูก KF68 อายุ2ปีไหม มาถึงส่งเนาะ2ปีกว่าๆนี่เนาะ
เพราะว่าน้องมันไม่ได้ตก
ป้าพี่น้องมึงหนาเลยครับพี่น้องท้ายใหญ่แข้งขาใหญ่คัก สูงประมาณ145บวกๆเนาะประมาณ140บวกๆขึ้นแล้วครับ
140อยู่หรอครับ
หนาตึบเลย เอาตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่
ห้องไป37ครับ
37,000ไม่พี่น้อง <laughs> ช่วงนี้หน้าที่ทองเลยเนาะสำหรับคนอยากได้งัวครับ จูงมาใส่แดดได้บ่ เอาพี่น้องมึง37,000 บาทครับแดง หนาใหญ่ครับกระโหลกใหญ่แข้งขาใหญ่หนังหนาสีแดง แผ่นหลังกว้างๆนะครับพี่น้องตัวนี้สูงประมาณ145บวกลบครับพี่น้องหนา เอายืนดีๆยืนรอๆ <laughs> เอาพี่น้องเบิ่งหนาครับบ่37,000ครับงัวราคา พอพันนี่ครับพี่น้อง แถมต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง 37,000 บาทครับโอ้ยแดงดีแดงดี อ่ะนี่
ขายคู่หนึ่งนะครับ
ได้มาตัวเดียวติ <laughs> บ่มีแม่ลูกติมื้อนี้ บ่มีแม่ลูกติ
โอ้ยแม่ลูกหาบ่ได้ครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้องนะ
087ครับ
087
866
866
4741ครับ
4741เนาะขอบคุณหลายๆครับพี่น้องมึงตัวนี้แหละครับ37,000 บาทครับพี่น้อง ส่วนคมนี่นะครับพี่น้องเอาไทยทีนึง129,000 บาทF2 นะครับลูก F3 ครับ นี่งัวงามครับสารคาม อ่ะเห็นอีกโคมหนึ่งครับ อ่ะโคมนี่ของไผน้อนี่หาเจ้าของไม่เห็นครับพี่น้องนี่ งัวงามเขาหลายอยู่ด้วยครับ ทางนี้กำลังต่อรองราคากัน สวัสดีครับห้อยพัดเด็กตัวบ่มื้อนี้ บ่มีเนาะ พี่น้องกำลังต่อรองราคากันตินี่ หอตะออกติตัวน้อยๆนี่
หัวก็ออกลูกคือในเพิ่นไล่
<laughs> ลูกเกินให้ออกกล้องได้ดู
ลูกเห็นว่า
ลูกแม่หรือลูกผู้ล่ะครับ
ลูกเมียจ้า
ลูกแม่
ออกได้7 มื้อแล้ว
ออกได้7 มื้อ ลูกสาวครับเจ้าบาทละครบนี่
35
35,000 บาทลูกสาว7 มื้อ โอ้ลูกออกลูกเราก็บ่จอยเนาะ โอเค
เนี่ยหนังเขาดี
ลูก ออกแล้วก็ยังบ่จอยเนาะ
แม่นจ้า
พี่น้อง แม่ลูกลูกสาว7 มื้อลูกไผล่ะครับ
โอ้ยแนวสื่อน้ำเพิ่นมาเนาะแต่ว่าเพิ่นทับตัวใด
<laughs> โอ้ยบ่แม่นออกอยู่คอกกันติ
ออกก็มาออกอยู่น้ำข่อยนั่นล่ะ
<laughs> เต้
ก็ทับตัวดีอยู่
35,000 บาทครับพี่น้อง
จ้า
มีสองมีคมเดียวนี่ติ
คุณเมียโคมใหญ่พุ่น
เต้คมใหญ่มา
ตัวนี้นั่นล่าไปถ่ายรูป
ของ ห้อยดาราเนาะของห้อยดาราสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้ตัวใดล่ะ
ไปหาแล้วเมียแล้วถ่ายรูปเมีย
เต้ คมนี่เต้
แม่ลูกอ่ะคุณแม่
อ๋อแม่เอาลูกมันไปใส่ โอ้มีแม่เด้อครับพี่น้องลูกไปเล่นทางอื่น <laughs> ลูกเห็นเด็กน้อยป้าลูกก็ตัวดีแท้นี่ดิ
จ้าลูก
อ๋อลูกเป็นตาหักดี นอกตั้งๆนี่ นี่พี่น้อง คมนี่ห้องเท่าไหร่ครับนี่ ครบในห้องบาทครับ
เดี๋ยว55ไหม
55,000 บาท
บอกเอาเงิน
นี่แต่ว่าลูกตัวดีตัวงามนะครับพี่น้องนี่ โอ้เหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลยครับพี่น้องแม่สูง150กว่า
หนังหลายหนังหลาย
หนังหนานะครับลูกจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกท่านพ่อเดียนเนาะ
ลูกพ่อเดือนเนาะ
บอก28 28
ลูกตัวไหนของไผเนี่ย
K31
KF31 พี่น้องเบิ่งหนังข้อเนี่ย เอาไปลูกเอาไปเลี้ยงเอาพี่น้องเนี่ยเอาลูกเอา นี่55,000 บาทต่อรองได้ อ่ะคมนี่ก็ 35,000เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับบัดนี้
แม่ม่านแม่หนึ่งอ่ะ
เอาแม่ม่านก็มีติ
แม่น
ตัวนี้
45,000นี่
45,000ท้องยี่เดือนตัวนี้ สวัสดีครับตอนนี้ท้องเดือนนี่
พอพันพริกแดง
อ๋อทับพริกแดงได้ยี่เดือนเหรอ
2 เดือนกว่าแล้วตรวจท้องตรวจแล้วตรวจเรียบร้อยแล้ว
2 เดือนตัวท้องแล้วเนาะเอาแดงดีตัวนี้แดงเข้มเลย
จ้าเรียบร้อยแล้ว
สูงประมาณ145บวกๆ40,000เท่าไหร่ก็
45
45,000ต่อรองได้ตัวนี้55,000อันนี้บ่ต้องรุ่น อ่ะแต่ว่าลูกตัวดีครับพี่น้อง เอาฝากเบอร์พี่น้องนะพอดาล่า
06
06
303
303
27
27
324
324พ่อดารา จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ละเอียดเนาะ
สุวรรณภูมิ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องสำรวจเรื่อยๆพี่น้องก็มาหางัวไปเลี้ยงมาทางไหนทางไหนล่ะพ่อ
นี่ละบรรทัดตูมนี่
บ้านท่าตูมนี่มั้
สาตุมบ่
อำเภอเมืองนี่เนาะ
สา
ท่าตูมหัวเองพี่น้อง
แม่ลูกอ่ะ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็หางัวไปเลี้ยงครับ เดี๋ยวผม เห็นงัวงามอีกตัวหนึ่ง อ่ะ นี่แหละครับบรรยากาศซื้อขายอยู่ ตลาดบ้านหันนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าคึกคักนะครับถึงว่าเป็นหลายๆตลาดอาจจะเงียบๆเพราะว่าพี่น้องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่นายฮ้อยก็ไปหาเกี่ยวข้าวบ่ได้เอางัวเข้าตลาด อ่ะลูกสาวผู้ใดน้อตัวนี้ อันนี้โตะลูกไผครับตัวนี้ นี่ลูกไผตัวนี้
ลูกคนนี้โต มีบัว2 ล้านครับ
วีโก้2 ล้านห้องจังหวัดแล้วตัวนี้ ห้อง 24,000 บาทครับลูกสาววีโก้2 ล้าน อ่ะพี่น้องเหลี่ยมโตดี แข้งขาก็ใหญ่เติบพี่น้องเอาไปขุนเอาตัวนี้ 24,000 บาทเด็กผมยาวครับ ลูกสาววีโก้2 ล้านเฮ็ดเขาให้เรียบร้อย เอาพี่น้องเบิ่ง นี่โอ้หนังหนาอยู่ด้วยครับพี่น้อง 24,000 บาท มีตัวใดอีกปะ กำลังต่อรองราคากัน อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองราคากันครับพี่น้อง อ่ะนี่กำลังต่อกำลังสิมาซื้อตัวนี้ติ
เสียเพิ่นนี่ซื้อ
เสียไปซื้อตัวนี้
ค่ากันก็ได้ 200แล้วบอก
ขาดเพิ่นห้องเท่าไหร่ขาดเท่าไหร่
ซื้อให้ลูกให้หลานซะสนอก
จักบาทละเนี่ย
15,000ครับ
15,000ตัวสาวเนาะ มันเคยเป็นลำปี กับขายตามสภาพมันเนาะขาดกันอยู่200 <laughs> ขอบคุณครับผม
ก็จะได้ซื้อกันนี่ดอก
ครับโอ้ตัวนี้ก็แดงดีครับพี่น้อง พี่น้องยางไม่เรื่อยเอ้าเจอง่วงงามอีกโคมหนึ่งครับของห้อยดิวครับอำเภอเมืองสารคามห้อยดิวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ได้บ้างตัวบ่เนี่ย
ได้มาสามตัวครับมีแม่ท้องสอง
สาม แม่ท้องสองตัว
กับแม่ลูก
แม่ลูกโคมหนึ่งเอาแม่ลูก งามๆพี่น้องนี่โอ้ยาวดี แม่ออกบดๆครับแม่สูงประมาณ140บวกๆ45บวกลบแล้วกัน อันนี้ลูกผู้ใดครับตัวนี้ลูกมัน
ไปบ่มีครับ
ใบบ่มีเนาะเอาเบิ้งเนื้อหนังเอาครับพี่น้องก็น่าจะเป็นลูกหลอดนะครับพี่น้อง
ครับ โอ้แม่หนังดีครับเบิ่ง
อ่ะ เนื้อหนังดีนี่พี่น้องเบิ้งเหลี่ยมโต อ่ะหนังข้อ โหยดดีอ่ะเบิ้งยืนก็งามเนาะ แม่ทับไปตัวนี้
บัวครับมือนี่แหละครับขึ้นอยู่
ขึ้นแล้ว
ไล่โคมลูกครับ
ไหลโคมลูกแล้วเอาโคมนี่
แม่นครับ
เปิดไปเท่าไหร่
เปิดไว้53,000ครับ
53,000 บาท ถือตัวละ20,000 กว่า
แม่นครับ
แม่ก็เป็นสัตว์มื้อนี้เด้อพี่น้องนี่เอาไป
ราคาเนื้อก็20,000กว่าต้นนี้20,000กว่าหาซื้อไสบ่ได้ดอกลูกมัน
<laughs> ไล่ไปยังไงพี่น้องไล่งัวตัวนี้ก็ตีไป20,000
แม่นครับ
กว่าเลยครับพี่น้องน่าจะบ่หลุด27,000 28,000ลูกสาวก็20,000 กว่าเอาก็50,000
แม่นครับ
กว่าพอดีแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวไป 52,000
แม่ก็เป็นสัตว์แล้ว
ต่อ
อ่ะขายราคาเนื้อได้ครับนี่คือตีราคาเนื้อนะครับพี่น้อง อ่ะนี่ เอาแม่กับโบทครับนี่ลูกสาวด้วยครับพี่น้องโคมนี้50,000 กว่า53,000เตะ52,000ครับถือตัวละ26,000สุดคุ้มแล้วครับพี่น้องตัวนี้อ่ะแต่ลูกสาวกันใหญ่เหรอ26,000ซื้อบ่ได้แล้วครับตัวนี้ อ่ะนี่สวยๆเลย ราคานี่ต่อรองได้เด้อครับแล้วก็ส่งฟรีส่งฟรีบ่
แม่น
ส่งฟรีอีสานบ่
ส่งฟรีทั่วอีสาน่
ส งฟรีทั่วอีสานอีกพร้อมพี่น้อง
ทั่วประเทศคือเก่าล่ะครับ
เอาพี่น้องนี่52,000 บาทถึงตัวละ26,000ครับแถมต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานไกลก็นั่นก็ส่งได้พี่น้องถ้าราคาตรงกันแต่อีกคมหนึ่ง เดี๋ยวผูกเสือกแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องเอาผูกเสือกครับนี่ครับพี่น้องวิธีนายฮ้อย ครับที่ถูกที่แพงเฮาก็ ดิ้นรนสู่ต่อไปครับพี่น้องนี่ อ่ะ เอาได้เบิ่น มาเอางัวทองจักโตของห้อยเดียว เอาสาวครับแม่ท้องที่ไหนนี่ท้องแรกบ่
ท้องแรกเลยครับบ่ได้เกี่ยวเลยครับ
ท้องแรก สดๆเลยแดงแดงเข้มเลยเนาะ
สาวท้องแรก K68
อ่ะสูงประมาณ 140ท้องจักเดือนเหรอตัวนี้
6 เดือนเลยเด้ครับ
ท้อง KF68 6 เดือนสีแดงเข้มโบ๊ทครบเครื่อง สดๆเลยเนาะ ห้องยะบาท
35ครับ
35,000 บาทอันนี้คือแม่สาวท้องแรกนะพี่น้อง
สาวท้องแรกนะครับ
บ่แดงแต่แขวเนาะ
แม่น
อ่ะพี่น้องสดๆผู้ใดมักสดๆบ่มักงัวสาวเอางัวท้องแรกไปเลยครับเป็นรุ่นเอา35,000ต่อได้หมดมื้อส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้อง
ประกันท้องอันนาซาวแล้วนะครับ
ประกันท้องมีคลิปวิดีโอการตรวจ แต่ตัวนึงอ่ะ นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้องตัวนี้ก็ท้องใหญ่แล้วเด้อครับ ตัวนี้ก็ท้องเต
ท้องครับ
เอาหาง
อันนี้แม่ มันเป็นแม่ลูกกูล่ะผมขายลูกมันไปแล้ว
อ๋อแยกลูกไปแล้วลูกผู้
แต่ว่า ตัวนี้มัน4 เดือนครับ
ตัวนี้ท้อง4 เดือน
ใช่ครับท้องครับอัน CY178 เจ้าโชค
เจ้าโชค CY178 เนาะสูงเป็นท้อง2สูงที่150ห้องไว้บาทตัวนี้
39ครับ
39,000 บาทพี่น้องป้าดงวดตัวบักใหญ่นะครับท้องอีก
กันท้องอันนั้นดาวได้ครับ
เอาท้องกับ CY178 เจ้าโชค อ่ะเป็นเครื่องดำพร้อมนะครับพี่น้องโบสพร้อมนะครับ
ครับประกันตำนี้ครับ
39,000ครับพี่น้องประกันท้องประกันตำหนิแถมส่งฟรีทั่วภาคอีสาน อย่าไปคิดยากการส่งนะพี่น้องห้อยเดียวไกลก็อีสานก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้อง แถม เว้าถือข้อก็บ่ต้องมัดจำนะครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องรู้จักห้อยดิวดีครับพี่น้องนี่39,000ต่อรองได้แถมส่งฟรีเบิดไป
เว้นแล้วครับ
เอาฝากไว้พี่น้อง
061
061
667
667
9720
9720 หอยดิวสารคามสวัสดีครับผมโชคโชคมันครับสวัสดีครับผม
ครับ
อ่ะพี่น้องบรรยากาศคึกคักเลยครับพี่น้อง อ๋อตลอดตอรี่กันมาแล้วครับพี่น้องเริ่มมาแล้วเริ่มเสี่ยงโชคแล้ว อ่ะ โอ้คึกคักเลยครับ ถึงแม้งัวเขาบ่หลายแต่ว่างัวงามกับเขาหลายอยู่นะครับเอาหาเท่าโบสให้พี่น้องเบิ่งจักโต เอาเท่าโบสนี่ลูกไผแล้วพ่อนี่
ลูกกรมปศุสัตว์ครับผม
กรมปศุสัตว์ห้องเท่าไหร่ล่ะนี่
ห้องไว้27,500ครับ
27,500
ครับผม
สูงประมาณ 139
สูง139ครับ ครับแต่ว่าท้าย141
เป็น
42แล้วล่ะครับ
อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่นี่
อายุ17 18เดือนแล้วเด้อครับ
17-18 เดือนครับพี่น้อง
งัวเขาปล่อยน้ำผงธรรมดาครับ
สายเท่าโบสครับพี่น้องนี่ ห้อง27
27,500ครับบ่ได้ต่อได้ครับประกันตำนี้ครับ
27,500 ต่อได้ พี่น้องสายเท่าโบส
แต่มันแดงกับ40,000พุ่นแหละครับนี่มันบดเขาครับ
สวยๆเลย หน้างามดีเนาะ
ครับแข้งขาดีบวกการดีลำตัวยาวครับ
คันหญ้าหลายๆโอ้ลำตัวยาวแห้งเลยครับพี่น้อง
หลังตรงครับ
27,000 บาทครับ
แมนครับแข้งขางามแข้งขาดีขาเหยียดขาตรงดีซ้ำครับ
ต่อรองได้ โอ้
บ่ถกบ่ถอนหางบ่ดอกบ่เขาครับผม
ตัวนี้ อ่ะยาหนวดก็มีครับพี่น้อง <laughs> เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
096ครับ
096
306ครับ
306
7371ครับผม
7371
ห้อยหนึ่งสารคามนี่แหละครับ
ห้อยหนึ่งสารคามคนเดิมเอาขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับผม แข้งขาบวกก้านดีเล็บคอขาดีครับ
ครับผมดีทุกอย่าง
ผมมีหรอกครับคอสิงคอกับบ่วันเล็บกับงามเล็บหนา
ขอ
เล็บสักเล็บตรงดีครับ
โอ้ดีทุกอย่างเลยครับพี่น้อง 27,000 บาท
โอ้กับมันแดงกับ40,000พุ่นละครับ
<laughs> อันแดง 40,000 เนาะตัวนี้เนาะ
กับมันแดงคือเขากับ40,000พุ่นละครับ มันบ่แดง
<laughs> อ่ะพี่น้องเพิ่นกำลังต่อโคมนี่นะครับพี่น้องมามุ่งโคมนี่อ่ะ โคมนี่แม่ลูกกำลังกินนมตาบๆอยู่นี่ครับ
หมื่นตัวไหน
เอาจะบาทเนาะโคมนี่
9,000
เอาพี่น้องนี่แม่ลูกลูกแม่
ซ้ำครับลูก
เอาลูกบุญธรรมติ เอาลูกแท้อยู่ฝั่งนั้นนี่ลูกบุญธรรม เอาซื้อ
นี่ซื้อแม่ตัวอื่นมาใส่ได้เลี้ยงเลย
ตัว โอ้แม่ก็ให้กินนมเนาะ
มันคือยืนให้กินว่ะ
เนาะอันนี้ลูกเพิ่นนะครับนี่ลูกตัวนี้นะครับนี่
อันนั้นใน24 มื้อครับ
นี่ลูก24มื้อแม่ตัวนี้
เดี๋ยวสิซื้อดอก
ส่วนตัวนี้เป็นลูกบุญธรรม
เดี๋ยวสิซื้อดอกสิซื้อดอก
เอายกขั้วบ่
ยกขั้วเลย
บ่ยกบ่ได้ครับ
ยกบ่ได้เนาะ
มันคนละหม่อง
เต้แม่ลูกห้องเท่าไหร่แม่ลูกลูก
45ครับ
ลูกตัวน่ะ
45
45,000อ๋อแต่ว่าลูกตัวนี้มันก็กินคักแท้ <laughs> โอ้สิใหญ่ย้อนอยู่เด้คันได้กินนี่ พี่น้อง คันยก3ตัวคือสิคักเนาะนี่เนาะ
อันนี้เพิ่นห้อง20,000ของอ้ายเพิ่น
ห้อง20,000เต้ อ๋อเป็นตาฮักดี ตัวนี้ห้อง20,000นะครับพี่น้องส่วนอันนี้ห้อง 45,000ตัวละแล้ว65,000
45ครับ
สามตัวนี่
ลูกแรกครับแม่น
65,000 สามตัว อ้าวพ่อซื้อเลยครับพี่น้อง65,000โคมนี่ งัวคั่วครับบ่แม่นหนูคั่ว <laughs> เอามีเบอร์ฝากพี่น้องบ่
063ครับ
063
026
026
6958ครับ
6958ของห้อยใด
ของอยู่เปียน้อยครับห้อยเซียนครับ
อยู่ เปื่อยน้อยบ้านใดอะ
อยู่บ้านในเปื่อยน้อยเลยครับ
ในเปื่อยน้อยติอยู่ใกล้กันตัวผมอยู่โคกกอง
ครับ
<laughs> เอาพี่น้องนี่โคมนี่นะพี่น้องยกชุด60,000น้อยๆ ต่อได้อีก งัวคั่วบ่แม่นหนูคั่ว <laughs> มันกินนมนำกันแม่มันไปไส
ตัวนั้นก็แม่นครับ
เอาตัวนั้นก็แม่นติ
เพิ่น18
18โอ้ครับพี่น้องเอาห้อยหลิวว่ะห้อยหลิวเปื่อยน้อยติห้อยหลิวเปื่อยน้อย20,000 22,000 <laughs> มานำกันแต่เปื่อยน้อย 20,000เท่าไหร่ก็
วันนี้เปิดไว้18,000
18,000 บาทครับห้อยหลิว เอา 18,000ครับ18,000ป่ะ <laughs> เอา5,000ได้บ่
18 ให้
ขาถกวะ
ขาถกบ่ ขาถกบ่วะนะ
ขนาดพันได้เอาไปจุ่มอยู่นะ
กัน5,000ได้ กัน5,000ได้เอาไปให้เลยวะนะ
เว้าแท้เว้าอีหลี
<laughs> เว้าแท้หรือเว้าเล่นเนาะนี่ <laughs> ว่าล่ะว่าล่ะโอ้ย เอาห้อยบีสวัสดีครับผมห้อยบีครับพี่น้องชุมนุมนายฮ้อยครับพี่น้องมื้อนี้งัวหลาย พี่น้องบรรยากาศก็คึกคักนะครับพี่น้องบรรยากาศการต่อรองราคา อันนี้ก็กำลังต่อกันอยู่นี่ป้าดตัวน้อยๆอย่างนี้คนคือหุ่มหลายแท้ <laughs> สายผู้สายขุนครับพี่น้อง ขายกันแล้วบ่ครับ เต้กำลังต่อกันเต้
ให้เจ้าของเหรอ
มีแต่ไทยเจ้าของต่อ <laughs> พี่น้องสายห้องจักบาทละผู้น้อยจังซี่ ผู้น้อยจังซี่ห้องเท่าไหร่
10,000
ตัวละหมื่น พี่น้องตัวละหมื่นครับ ผู้ใดงบบ่หลายครับเอางัวผู้ไปขุนงัวผู้นี่มันจะใช้เวลาบ่โดนคืองัวแม่นะครับพี่น้องขุนคราวเดียว ก็ได้ขายครับนี่ตัวละหมื่น นี่วิธีนายฮ้อยครับพี่น้อง ถูกแพงก็ได้สู้ต่อครับ <laughs> แต่ว่าก็ถือว่าเป็นปีทองของคนที่ มีความตั้งใจอยากจะซื้องัวไปเลี้ยงครับ เพราะว่าปีที่แล้ว บางทีอยากซื้อมีเงินอยู่30,000จังซี่งัวตัวละ40,000กว่าก็ซื้อบ่ได้ปีนี้ เงิน30,000ยังเหลือนะครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเท้าเงาะผู้หากินหมานะครับแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสาน สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ